โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบอนคุณตั้มนะครับ วันนี้ คุณตั้มจะพาเพื่อนๆนะครับ มาให้ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ย เขาเรียกว่าอะไร เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยทางใบนะครับ อันนี้เป็นสารเคมีนะครับ อันนี้ผมจะลองทดสอบให้เพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่าปุ๋ยเกล็ดนะมันดีไหมนะครับ มันดีอย่างไรนะครับ นี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็น ปุ๋ยเพิ่มการแตกใบนะครับ ปุ๋ยเพิ่มการแตกใบ แคลเซียมไนเตรตนะครับนี่เขียนอย่างนี้เลยนะครับ ก็ผมจะลองให้แบบทางดินด้วยนะครับ แล้วก็ทางใบด้วยนะครับ กับต้นบอนของเรานะครับ ว่าจะมีปฏิกิริยาหรือมีอาการยังไงนะครับ ผมจะลองทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไป ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เรามารู้จักปุ๋ยกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ดูครับ นี่สำหรับทางใบนะครับ แต่ว่าผมจะให้ทั้งทางใบแล้วก็ ทางดินด้วยนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยบำรุงลำต้นนะครับ ต้นดอกผลสูตร 21 21 นะครับ เป็นสูตรเสมอนะครับ 21 นะครับ ประโยชน์ก็ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืช ด้านลำต้น และใบในระยะแรกของการเจริญเติบโตครับ ส่วนผสมก็ตามนี้นะครับ100 กรัมต่อ 20 ลิตรนะครับ หรือ 5 กรัมต่อ 1 ช้อนโต๊ะ ก็เท่ากับ 1 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ นี่นะครับ ก็ มานี้ 7-10 วันนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับที่ผมจะใช้นะครับ ตัวที่2ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยเพิ่มการแตกใบใบเขียวนะครับ แคลเซียมไนเตรตนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ก็คล้ายๆกันครับ วิธีใช้ก็เท่ากันนะครับ อันที่3นะครับ อันนี้อะไร ปุ๋ยเพิ่มความเขียวของใบและลำต้นแมกนีเซียม ซัลเฟตนะครับ เพิ่มการสังเคราะห์แสงให้คลอโรฟิลล์เสริมสร้างความแข็งแรงให้เซลล์อันนี้เหมือนเป็นธาตุรองนะครับ มันเป็นธาตุรองนะครับ อัตราส่วนการใช้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ มันเขียนว่า ปุ๋ยเคมีนะครับธาตุอาหารรองนะครับธาตุอาหารเสริมนะครับ ก็จะลองใช้ดูนะครับ ก็น่าจะใช้เท่ากันเนาะอันนี้ให้บอกวิธีการใช้ อันนี้ไงนี่ไง อัตราปุ๋ยที่ใช้ กรัมต่อน้ำ20 1 กรัม 1 กรัมเลยเหรอ หรือว่าเนี่ย5 กรัมหมอ5 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ย ครับ5 กรัม5 กรัม แสดงว่าเราต้องใช้เท่ากับ เท่ากับตัวนี้เลยนะครับ เท่ากันเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะครับ ไป เอาละครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองใส่ในฝักบัวรดน้ำฝักบัวรดน้ำนะครับ นี่ก็ประมาณ10 ลิตรนะครับเห็นจะเป็นได้นะครับ นี่นะครับ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ช้อนเอาเป็นช้อนนี้แล้วกันนะครับ2 ช้อนนะครับ เอาเป็นว่า ใส่ปุ๋ยช้อนนี้อย่างละ2 ช้อน อันนี้2อันนี้2อันนี้2นะครับไป ใส่เลยครับ ผมก็ทำการใส่ไปแล้วนะครับพอดี ถ่ายคนเดียวนะครับ มือมันไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็เลย ใส่ไปแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ถ่ายไม่ได้ แล้วก็คนนะครับ นี่คนไปเลยครับ ให้เข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เรียกได้ว่าให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เห็นไหมข้างล่าง เพราะว่าน่าจะ โอเคแหละเนาะ เดี๋ยวเราไปรดกันเลย นี่นะครับ ก็จะลองรดเป็น Colocasia นะครับ Black Magic Guy นะครับ อ่ะ รดเลยครับรดมือเดียวไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองรดมือเดียวดู พอได้อยู่ครับ รดที่ชุ่มนะครับ สี มัน โอ้โหหนักเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลดก่อนนะครับ ลดเลย ชูอ่ะ โอ้หนักเหมือนกันนะครับเนี่ย ครับลดลงไป โอ้นี่กระถางใหญ่นะครับ เอาให้ชุ่มเลยนะครับ ไม่มือเดียวไม่ค่อยถนัด อ่ะกดไปอีก แล้วก็ ต่อด้วย เลมอนลามคิกโก้นะครับกำลังสวยเลยครับ ลดลงไป เอาให้ชุ่มเอาให้ชื้นโอ้โห แต่ว่า บัวรดน้ำใหญ่ก็ดีนะ รดเร็วดิแป๊บเดียวครับ โอ้แต่ว่าหนักชิบหายเลยนะครับ หนักจริงๆครับ เดี๋ยวทางนี้ให้เสร็จก่อน ต่อไปครับก็จะเป็นทางใบนะครับก็ใช้ หัวพ่นแบบนี้นะครับอันนี้2 ลิตรนะครับ ผมก็ จะใช้ อย่างละ1ช้อนชาแล้วกันนะครับ ให้มันเจือจางหน่อยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะใส่ ตัวสารจับใบไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าใช้ยี่ห้ออะไรนะครับนี่นะครับใช้ยี่ห้อนี้คอปูส <laughs> นะครับคอปูสนะครับ ก็เป็นสารจับใบนะครับพอดีดูในรีวิวมันโอเคนะครับช่วยจับประสิทธิภาพแทรกแซงกระจายของสารเคมีเราใช้สารเคมีพอดีนะครับ นี่นะครับอัตราการใช้นะครับ 1-2 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ สำหรับภาวะพ่นปกติทั่วไปนะครับ ดู 1-2 ซีซี แสดงว่า <laughs> เดี๋ยวลิ้นพันกันเลยเหนื่อยนะครับเมื่อกี้ แสดงว่านะครับเราต้องใส่ให้มันน้อยๆที่สุดนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับมาใส่กันเลยดีกว่านะครับใส่นิดเดียวพอสักปลายช้อนแล้วกันเนาะ บาย ครับผมก็ใส่ปุ๋ยลงไปก่อนนะครับก็อย่างละ1ช้อนชานะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ค่อยตามด้วยตัว สารจับใบนะครับ มาสักนิดนึงแล้วกันมา ใส่ไปแล้วนะครับก็คือ ใส่ไปน้อยมากนะครับปลายช้อนนี้เลยนะครับนิดเดียวนะครับ เรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเขย่านิดนึง เขย่านะครับเขย่านิดนึงนะครับ มาแล้วก็ปั๊มเลยครับ ปั๊ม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 ครับ ทดสอบหัวเราก่อนครับ โอ้อันนี้แบบพุ่งไกลนะครับปรับหัวนิดนึง ไป เดี๋ยวเรามาลองฉีดกันดูนะครับฉีดพ่นกันดู โอเคแล้วครับมาแล้วมาใส่กันดูจะจับใบไหมครับ อุ้ยทำไมแรงจังเลย ปรับหัวลงนิดนึงครับมันรู้สึกแรงไปครับ จับใบไหม ก็จับอยู่นะครับนี่จับอยู่นะ จับใบอยู่นะ จับใบดีอยู่นะครับน่าจะใส่เยอะกว่านี้ <laughs> เอาไม่เป็นไรครับเราก็ลองใส่กันดูครับครั้งแรกครับ ฉีดพ่นตามใบนะครับนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะครับ จะได้รู้นะครับ ถามว่ามันจับใบโอเคไหมก็ ว่าน่าจะได้เท่านี้แหละนะ ก็ ถือว่าจับได้ดีนะครับจับโอเคอยู่ครับ จับอยู่ แต่ว่าน่าจะใส่สักครึ่งช้อนเนาะเมื่อกี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไหนๆมันก็ใส่ละ ไปฉีดให้หมดเลยครับ เอาละครับก็ เรียบร้อยนะครับให้ปุ๋ยทางดินนะครับให้ปุ๋ยทางใบ เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ3วัน7วันนะครับดูอาการว่าต้นของเรานั้นจะสดชื่นหรือแข็งแรง หรือสวยงามหรือเขียวขึ้นกว่าเดิมไหมครับยังไงติดตามด้วยนะครับไปคลิปหน้ากันเลย โอเคครับก็ เดี๋ยวผมจะพามา อัปเดตนะครับต้นที่เราใส่ปุ๋ยเกล็ด นะครับวันนั้นไปนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ผ่าน3วัน3วันนะครับ3วันผ่านไปนะครับเรามาดู ปฏิกิริยาของต้นไม้ของเราดูนะครับผม ฟืบโอ้โห นี่นะครับที่เรา ใส่ปุ๋ยเกล็ดลงไปนะครับ3วันผ่านไปแล้วนะครับ หลอดใหม่ก็เริ่มแทงนะครับหลอดใหม่เริ่มแทงแล้วนะครับ ส่วนใบก็ปกติของเขานะครับมันไม่ขอบแบบนี้แล้วอากาศเปลี่ยนนะครับต้นไม้อาจจะเกิดการช็อกนะครับหรือว่ามีโรคต่างๆนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ นี่อันนี้ยิ่งเยอะเลย ครับเขาอาจจะทิ้งใบนะครับอารมณ์แบบ ฤดูใบไม้ผลิอะไรประมาณนี้นะครับ อุ้ยรู้สึกว่าใบเข้มขึ้นนะ ดูสิครับ ใบเข้มๆขึ้นนะ ใบเข้มๆขึ้นครับนี่เขียวๆเข้มๆเลย ปกติดีนะครับ โตสวยงามดีนะครับผมว่า นี่แบ็คแมจิกก็เริ่มแทงหลอดใหม่แล้วเห็นไหมครับ เริ่มแทงหลอดใหม่นี่แทงหลอดใหม่มาแล้วครับ นี่แค่3วันนะครับ อันนี้แบ็คแมจิกกายครับ ขอบไหม้หน่อยนะครับ ขอบไม่ไหม้หน่อยช่างมันครับปล่อยไปครับเป็นเขาผมว่าเป็นกับทุกส่วนนะครับ นะครับแบ็คแมจิกกาย แห้งละนี่เริ่มแห้งละ เดี๋ยวจะให้น้ำหน่อยแล้วกันนะวันนี้ นี่ต้นนี้สวยมากครับต้นนี้ไม่ไหม้เลยผมก็ยังงงอยู่ต้นนี้ไม่ค่อยไหม้นะนี่ขอบไม่ไหม้เลย น่าจะสมบูรณ์ที่สุดละนอกนั้นก็ไหม้บ้างนะครับเป็นบางใบนะครับนี่อย่างนี้ครับ ไหม้ ครับ ไหม้หมดนะครับเหี่ยวหมด ครับก็ถือว่าโอเคนะ ต้นเล็กๆก็โอเคครับ ก็อัปเดตนะครับแค่3วันผ่านไปนะครับ ต้นไม้ก็ถือว่าโอเคขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาอีก1อาทิตย์นะครับอีก3วันนะครับผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผม เอาละครับก็ ครบ7วันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า7วัน ต้นไม้ของเรานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับไป ครับก็อัปเดต7วันนะครับใบใหม่ก็มานะครับ อาการใบขอบไม่ขอบก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าต้นนี้ไม่มีนะครับ นี่ไม่มี เห็นไหมนี่ ก็ปกติครับก็เหมือนใส่ปุ๋ยธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็เจริญงอกงามเพราะว่าที่ใบไหม้ขอบแบบนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ สภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศตัวนี้มันความชื้นมันน้อยนะครับ มันไม่มีความชื้นนะครับ ใบก็เลย ขอบใบแห้งแบบนี้นะครับ แล้วก็สองนะครับดินเป็นกรดนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดค่าดินใหม่นะครับ ต้นอื่นก็ปกตินะครับแบ็กเมจิกไกก็ดีขึ้นนะครับทรงดีขึ้นดีกว่ารอบก่อนนะครับ อันนี้ใบเก่ามันเป็นอยู่แล้วนะครับไม่แก้ไม่หายแล้วแต่มันไม่ลามนะครับไม่ค่อยลามนะครับ นี่ใบใหม่มาเขียวเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ ปกตินะครับ นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ที่เราใส่ไป ในดินนะครับ ปุ๋ยเกล็ดในดินนะครับ ทั้งในดินทั้งในใบนะครับ ผมว่าก็โอเคแทนปุ๋ยได้นะครับ ใช้แทนปุ๋ยได้ถือว่าโอเคดีเลยครับ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตาม ช่องนี้ด้วยนะครับ ผมสวนบอนคุณตั้มนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตดีๆมาฝาก ก็ รบกวนติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม